อ่ะ Good morning มาเด้อค่ะเด้อ ทักทายยามอะไร ยามสาย
ยามมื้อแลง
ไม่ใช่ยามมื้อแลงลูก ยามเช้านี่แหละ ยามเช้าของเรา สายของคน กินค่ะ เป็ดอบน้ำผึ้ง สั่งจาก MK มา ยั่วๆ ค่ะ กับหมี่หยก วันนี้ไม่ผักนะคะ ผักกินเยอะแล้ว กินขิงกับแตงพอ
ในใจหนูกระโดดไม่เป็น
เอาปิ้ง กินก่อน เดี๋ยวมันหก มันหก ค่อยคีบมันหก
ไม่ถึง
แม่อยากได้ช้อนจังเลย เอาน้ำซุปตัวนี้มาราดหมี่ มันจะได้อร่อย
มันจะเละ
หมี่ก็ใส่กล่องมาดู เป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมเลย เอาช้อนให้แม่หน่อย อุ้ย ต้องไปเอาช้อนส้อมมา นี่ไง เส้นมันไม่แตก เข้ามา มาค่ะ แซ่บๆ แซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย เอาเร็วๆ ทักทาย FC ยามมื้อเช้า ทักทาย FC ยามตอนเช้านะคะ ไม่ต้องใส่แม่เยอะ พอ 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 แม่ทำเอง แม่ทำเอง บอกว่าไปเอาช้อนส้อม ไปเอาช้อนมาให้ เส้นแม่ก็เลยจับเป็นลูก
ใครจะไปใช้ตะเกียบกับช้อน
เอา เก่งอะ เอาค่ะ มา แซ่บ
ๆ นำกัน
นำกันเด้อค่ะเด้อ FC YouTuber Come on โทรศัพท์มามี่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นมาแล้วนะ โอเคค่ะ มาทักมาทายกันซื่อแหละ มาชวนกันกินข้าว กินข้าวซุมกันเนาะค่ะเนาะ โอเค เปิดไป บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทักทาย